ดวงชะตาคนที่เกิดในปีเถาะนะครับประจำเดือนมิถุนายนนี้นะดวงชะตาคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับรู้สึกว่าดวงคุณเนี่ยในเดือนนี้จะออกแนวบู๊อยู่นะครับเออต้องฉกฉวยช่วงชิงต้องลุยนะครับใช้กำลังในการต่อสู้ห้ำหั่นแย่งชิงผลประโยชน์หรือในเรื่องของความรักนะครับหรือในเรื่องต่างๆก็ได้นะคือโดยชะตาของของคุณเนี่ยโดยที่การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันนะครับจะเกิดขึ้นระหว่างบุคคลที่มีอำนาจวาสนาบารมีนะครับเท่าเทียมกันนะโดยจะมุ่งหวังแข่งขันเพื่อให้ได้รับชัยชนะต่างๆทำให้ธุรกิจทางด้านการงานรวมถึงในเรื่องของความรักเป็นต้นนะในเรื่องของการทำงานการแย่งชิงผลประโยชน์ต่างๆเนี่ยนะครับวิธีการต่างๆนานาเนี่ยเพื่อกอบโกยนะตักตวงลาภผลประโยชน์ชื่อเสียงของคุณเนี่ยในการทำงานจึงกำลังตกอยู่ในสภาวะซึ่งอาจจะมีแรงถูกกดดันด้วยนะครับจะมีเกณฑ์การแข่งขันอย่างเอาเป็นเอาตายกันด้วยนะครับหรือเพราะถูกบังคับให้ทำงานจนกว่าจะบรรลุเป้าหมายด้วยความอึดอัดคับข้องใจเป็นอย่างยิ่งนะครับก็คืออาจจะเป็นแนวในลักษณะอาชีพการขายประกันนู่นนี่นั่นก็ต้องทำยอดถูกปะเออเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องใช้ความอดทนนิดนึงนะครับอาจจะมีแรงกดดันประมาณนี้นะให้ทำยอดทำยอดสูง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 เข้าไว้ประมาณนี้นะครับเออนะคือในดวงชะตาของคนที่เกิดในปีเถาะเนี่ยนะครับถือว่าชะตาชีวิตคุณเนี่ยจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงชะตาจะมีเซนส์ลางสังหรณ์ที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดในปีเถาะเนี่ยถ้าคุณฝันถึงตัวเลขอะไรก็แล้วแต่ก็ไปซื้อนะมีโอกาสที่จะมีโชคลาภนะครับแต่ในเดือนนี้คนเกิดปีเถาะเนี่ยคุณจะมีความมุทะลุอย่างเห็นได้ชัดมีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงแล้วก็จะมีความขยันขันแข็งที่ดีในดวงชะตานะเพราะฉะนั้นสุขภาพร่างกายก็ต้องระวังระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับคุณอาจจะเป็นคนที่พูดจาตรงเกินไปขวานผ่าซากนะครับแต่คุณก็เป็นคนที่เรียนรู้ฝึกฝนนะครับในระบบต่างๆในวิชาความรู้ต่างๆเนี่ยได้เป็นอย่างดีในดวงชะตาของคุณนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานเนี่ยไม่ใช่ปัญหาอุปสรรคของคุณนะครับแต่ให้ระวังในเรื่องคำพูดซึ่งตรงจุดเกินไปนิดนึงนะในดวงชะตาของคุณนะครับมาพูดถึงดวงชะตาทางด้านการเงินนะครับถือว่าดวงคุณเนี่ยจะต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจงดใช้อารมณ์ตามอำเภอใจในเรื่องของการตัดสินใจการลงทุนรวมถึงในเรื่องของการใช้จ่ายอย่างดื้อรั้นและดันทุรังนะครับเพราะจะมองเห็นแต่ผลประโยชน์ที่ยังมาไม่ถึงนะทำให้คุณเนี่ยอาจจะมีความโลภบังตาจนอาจจะก่อปัญหาหนี้สินก้อนใหญ่เกิดขึ้นได้โดยไม่รู้ตัวนะครับเพราะเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียใจใหญ่ใจโตนะครับชอบในเรื่องของการเสี่ยงการลงทุนต่างๆทางด้านของการเงินนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังนิดนึงในด้านของความรักนะครับถือว่าเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีนะการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นระหว่างบุคคลเพื่อให้ได้ครอบครองคนที่ตนรักนะจึงใช้แต่กำลังสติปัญญาแรงกายเข้าห้ำหั่นฝ่าฟันนะครับในเรื่องของการเอาชนะนะแต่สุดท้ายความรักของคุณเนี่ยอาจจะเป็นเพียงแค่เกมสนุกสนุกเท่านั้นนะจะหารักแท้จริงเนี่ยหาได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณในความรักอาจจะรอออกแนวลักษณะเป็นความรักแบบชั่วครั้งชั่วคราวประมาณนี้ในเรื่องของอารมณ์ไปตามอารมณ์นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะอย่าใช้อารมณ์ในเรื่องของการตัดสินใจใช้ในเรื่องของเหตุผลในเรื่องของความรักเข้าไว้ดีที่สุดและมันจะยั่งยืนนะครับของคนที่เกิดในปีเถาะนะเพราะฉะนั้นใน เดือนนี้ถือว่าคุณจะมีความขยันขันแข็งลุยในเรื่องของการงานถือว่าคุณจะประสบผลความสำเร็จนะครับมาพูดถึงดวงชะตาด้านสุขภาพนะครับให้ระมัดระวังในเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยด้วยโรคมะเร็งนะการประสบอุบัติเหตุจนถึงขั้นสูญเสียอวัยวะและชีวิตการประสบอุบัติเหตุต่างๆเนี่ยนะครับจากความเร็วนะให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะวิวาทด้วยการกระทบกระทั่งกับคนแปลกหน้านะครับเพราะฉะนั้นโดยเฉพาะในเรื่องกิจที่เกี่ยวข้องกับสตรีและในเรื่องของผลประโยชน์กัดขัดกันเนี่ยนะครับต้องระมัดระวังไว้นิดนึงของคนที่เกิดในปีเถาะในเดือนมิถุนายนนี้นะครับโอเคอันนี้ครบแล้วนะครับในดวงชะตาก็ขอให้คนที่เกิดในปีเถาะทุกคนโชคดีมีชัยประสบผลความสำเร็จสมหวังในทุกประการเลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ